แต่ถ้าทีมก้องลำประดาชนะ ทีมครูเอี้ยงก็จะตกไปโดยปริยายนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่แพ้มา
ลูกดี 0-1
เอาละครับเกมเริ่มแล้วฮะ พี่กอบนะครับเล่นตำแหน่งแบ็คให้ทีมลำประดาแล้วก็ตำแหน่งหน้าซ้ายก็เป็นเจ้ายักษ์ชาละวันหรือว่ายักษ์พิจิตรนี่แหละครับ แต่เดิมทีตอนอยู่กรุงเทพเขาก็เรียกกันว่ายักษ์ดอนเมืองนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้กลับมาอยู่บ้านที่เนินมะปรางนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนพิจิตรนะก็เรียกกันว่ายักษ์ชาละวัน
1-9
ยักษ์ชาละวันยังค่อยยังชั่วนะฮะแต่ถ้ายักษ์ไม่จ่ายในงานเข้านะฮะ ต้องถามน้องเอ็กซ์นะครับเรื่องยักษ์ไม่ยักษ์
2-1
เอาละครับตอนนี้ทีมครูเอี้ยงขึ้นนำ2-1นะฮะไม่แน่นะครับไม่แน่นะฮะถ้าพลิกล็อกทีมครูเอี้ยงชนะขึ้นมางานเข้านะครับก้องลำประดาฮะทีมนี้
เท่า
แต้มอยู่ที่2 เท่าเอาละครับก้องลำประดาโดยพี่กอบเสิร์ฟไป เนี่ยนะฮะ
ลูกเสีย
โอ้โหจังหวะนี้นิดหนึ่งครับ
2-3
แต้มอยู่ที่2-3โอ้โหลูกนี้สันสวยครับ
ลูกดี
สกอร์บอร์ดขา
2
หน้าซ้ายลูกนี้เอาละครับแก้ไขข้ามมาแต่ยักษ์จับแล้วชงย้อนกลับไปครั้งหนึ่งเคาะเบาๆแต่ว่าคราวนี้ออกหลังฮะ เป็นแต้มให้ ทีมครูเอี้ยง
1
แต้มตอนนี้ทีมครูเอี้ยงตามอยู่3-4นะครับ
ลูกดี
โอ้สารลูกนี้สกอร์บอร์ดแก้ตัวเลขให้ด้วยครับ เป็น5-3นะฮะ ทีม ก้องลำประดานำ5-3ครับ
5-3
ช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่โอ้โหกินกันไม่ได้จริงๆนะตำแหน่งหน้าซ้ายของครูเอี้ยง
ลูกดี
สวัสดีคุณหัวใจสีน้ำเงิน แบบนี้ยักษ์ห้ามทำสิท่าใช่ครับใช่ครับ ก็ยักษ์จะทำไม่ได้นะฮะยักษ์จะเล่นได้ตำแหน่งแบ็กกับชงนะครับ ทีมครูเอี้ยงครับชงมาลูกนี้แล้วยังไงเอ่ยตีหัวเบายังเกี่ยวอยู่ชงเองโอ้โหกะจะเขี่ยเบาๆเหมือนกันฮะแต่ไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมก้องลำประดา แต้ม5-6เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม เอาละครับเป็นแต้มของก้องลำประดา สวัสดีครับสวัสดีครับน้องกิตเสกิจ จากแม่สอดจังหวัดตาก วันนี้ ลูกน้องเสียกิจก็มาแข่งนะเจ้าอ้นนะเจ้าอ้นแต่ว่าขาด คู่หน้ารู้ใจเจ้าก๊อต <laughs> เพราะว่าเจ้าก๊อตไปทำงานที่กรุงเทพแล้วเนาะก็ ยินดีกับน้องๆกับน้องก๊อตด้วยเนาะที่ได้ไป เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพ โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับสันไม่ข้าม บุญยวัฒน์เกิดชัยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเจ๊กด้วยครับ ไต้หวันชัดเจนขอบคุณครับน้องเจ๊ก เมื่อไหร่จะกลับประเทศไทย โอ้ตอนนี้แต้มเริ่มห่างนะฮะ10-6 ครูเอียงต้องแก้ไขข้ามมาพี่กอบยังเปิดได้อยู่ครับเจ้ายักษ์ชงลูกนี้ลึกอ้าวแต่ยังเกี่ยวได้อยู่ครับโอ้โห เตะไม่ทันละ โอ้กรรมการในใจหายแวบ ขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วตัวน้อยซะด้วยบอบบางนะฮะกรรมการเป็นกรรมการที่บอบบางมาก ไม่สามารถที่จะขึ้นแท่นได้กลัวเหล็กจะยุบนะครับ ต้องอาศัยการยืน <laughs> ไม่รู้จะแซวใครแล้วแซวกรรมการแล้วครับ โอ้ ทีมก้องลำประดามาดีมากฮะซันชัวร์มากครับ 11-7 ช่องซ้าย เปิดไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเอาละฮะแก้ไขข้ามมาด้วยเนียง โอ้โห มันเบาไปนิดนึงครับไม่ข้าม หน้าขวาก้องลำประดายังเปิดได้อยู่เอาละครับพยายามจะเหยียบ ก็ยังไม่ข้ามอยู่ดีฮะ
13
แต้มอยู่ที่13-11เอาละครับคราวนี้ข้ามแล้วฮะโอ้หลังจากรอมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานข้ามนะครับ
8 13ลูกออก
ลูกออกหลัง ทีมก้องลำประดาขึ้นแท่นแล้วฮะในเซตแรก น้องเจ๊ก ถามว่าพี่บอยเป็นไงบ้างล่ะครับก็แกสบายดีฮะพี่บอยแกสบายดีครับ โอ้ยลูกนี้เกือบเกี่ยวติดแล้วฮะ
9 14
ตัดหยอดลูกนี้เอาแล้วครับล้น สันออกหลังผลการแข่งขันในเซตแรกเป็นทีม ก้องลำประดานะครับเอาชนะทีมครูเอี้ยงไปได้ก่อน เปลี่ยนแดนนะฮะแล้วก็ พักหรือไม่พักหรือไม่ไม่พักมั้งครับ เพราะว่าอากาศเย็นสบายนะฮะ ต่อจากคู่นี้ก็น่าจะเป็นทีมปู่ปานแล้วฮะแต่ผมไม่ทราบว่าเจอกับทีมอะไรนะครับ ตอนนี้นักกีฬาเขาเตะตะกร้อกันไปแต้มประมาณ90แต้มแล้วนะฮะ ไม่รู้ scoreboard กดเพลินยังไงฮะแข่งกันไป90แต้มแล้วนะครับ โอ้โหก้องลำประดาครับ ขึ้นเซต2มาเอานะฮะเต็มรอบชัวร์ๆสบายๆแล้วครับ
0 1
0-1ทีมครูเอี้ยง เอาแล้วครับเคาะช่องขวาเจ้ายักษ์ชงห่างนิดนึงแก้ไขข้ามมาครับอ๋อเปิดไม่ดีครับ ตำแหน่งแบ็คของทีมครูเอี้ยง จังหวะแก้มาแล้วเข้าช่องซ้ายนะฮะ
0
แต้มอยู่ที่2-0โอ้โหหน้าซ้ายของทีมครูเอี้ยงเนี่ยถือว่า
ลูกนี้
พื้นแน่นใช้ได้เลยนะฮะการเปิดลูกการชงลูก แต้มอยู่ที่1-2เอาละครับยังติดเกี่ยวอีกอย่างอยู่แล้วลูกนี้โอ้โห เตะติดบล็อกครับเอาละฮะโอ้พยายามจะทักท้วงแต่ว่ากรรมการบอกว่าบล็อกดีนะครับ ลูกนี้พยายามจะมาหน้าขวาแต่ว่า ไม่ได้นะฮะออกข้างไปเป็นแต้มของ ทีมครูเอี้ยง โอ้โห หยอดอะไรจะขนาดนั้นครับทัดเน็ตเลยนะฮะ ช่องขวาลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขครับเอาละฮะข้ามไปพี่กอบจับชงอีกครั้งหนึ่ง ลึก ยังเกี่ยวอยู่เอายังไงกันดี โอ้ ขนมหกนะเขาเรียกขนมหกครับโอ้โหลูกล้นมานี่คือต้องได้ตังทอนแล้วนะ โอ้โห สันไม่ข้ามมาเป็นแต้มของทีมก้องลำประดา4-3โอ้โหหน้าซ้ายลูกนี้เอาละครับนานๆจะเห็นพี่กอบหลุดนะครับ ลูกนี้ยังเปิดนิ่งชงนิ่งครับ โอ้โหแต่ว่าคราวนี้สันออก แต้มอยู่ที่5-4ทีมครูเอี้ยงยังนำอยู่1แต้มนะฮะแต่ว่าแต้มเดียวอะไรเกิดขึ้นได้ครับยังมีโอกาสทันนะ โอ้เตะล็อกแต้มตรงนี้สวยงามครับขยับมาแล้วฮะ5 เท่า เสียงดังฟังชัดขอบคุณครับน้องเจ๊กขอบคุณครับ เจ้ายักษ์ตัดหยอดโอ้โหเปิดหลังเท้าได้ยังชงได้อยู่ เอาละฮะ สันล็อกแต้มได้ ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับประมาททีมครูเอี้ยงไม่ได้นะครับตอนนี้จังหวะตรงนี้ทีมครูเอี้ยงขึ้นนำนะครับ6-5
6 5
ช่องซ้ายเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชงยังชงได้อยู่โอ้แล้วเตะ ครึ่งรอบแก้ไขลูกนี้สวยงามครับ ทีมก้องลำประดา แต้มมาอยู่ที่6 เท่า เอาแล้วครับ ลูกนี้ ชงเองครึ่งรอบโอ้โห ปีกรอบไม่ทันแล้วฮะ แต้มอยู่ที่7-6ทีมครูเอี้ยงขึ้นนำนะครับ ตัดหยอดหน้าซ้ายโอ้ดูดิครับ พัดแถบขาวเลยฮะแบบนี้ใครก็รับไม่ได้ครับ ต้องขวาโอ้โหลูกนี้ ซ้ายชงตามไม่ทันแล้วครับ แต้มอยู่ที่8-7กงหลังไปครับนะยังจับชงได้อยู่พี่กอบ ตีหัวเบาๆแก้ไขข้ามไปครับเจ้ายักษ์เปิดใหม่พี่กอบชงอีกครั้งหนึ่ง โอ้คราวนี้เตะล็อกแต้มได้ดีครับแต้มขยับมาแล้วครับ8 เท่า โอ้ยสันลูกนี้ออกหลังครับ ทำให้ ทีมก้องลำประดาพลิกมาขึ้นนำในจังหวะแต้มที่9เนี่ยแหละฮะ8-9ทีมคุยยังตามอยู่นะครับ เจ้ายักษ์เปิดนิ่งๆแล้วไปกรอบชงแบบนี้ เรียบร้อยไหม โอ้กรรมการบอกว่าบล็อกดีนะครับเอาละฮะ แต้มมาอยู่ที่9 เท่า เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โห แต้มอยู่ที่9-10ทีมครูเอี้ยงเสิร์ฟไปลูกนี้ออกหลังไปนิดนึง เอาละฮะ ตอนนี้ทีมก้องลำประดา ขึ้นนำนะครับ11-9ตัดหยอดหน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับชงนิ่งๆ แต่ว่าโอ้โหสันออกอีกแล้วฮะน่าเสียดายนะครับทีมครูเอี้ยง ทำให้ทีมก้องลำประดาขึ้นนำไปแล้ว12-9 เปลี่ยนมาทางครูเอี้ยงจะได้เสิร์ฟ แต้มตามอยู่นะฮะ9-12เอาละครับช่องขวาเปิดไม่ดีฮะชงเองเล่นเองเรียบร้อยครับ
ลูกนี้
โอ้โหถ้าจะให้บอกว่าหน้าขวาแต่ก่อนทำอะไรกินไม่ต้องบอกเลยนะฮะเปิดร้านกาแฟครับ ชงเองกินเองฮะคือไม่ยอมให้ใครชงครับ <laughs> ตัดหยอดหน้าซ้ายยังเปิดได้ชงได้นิ่งอยู่แล้วคราวนี้เอาละฮะลงครับ10-13ไหวไหมทันหรือไม่ทันครับทีมครูเอี้ยง ลูกนี้เปิดลึกนิดนึงแต่ว่ายังได้อยู่นะฮะโอ้แต่ว่าสันล็อกแต้มได้ดีครับแล้วก็ขึ้นแท่นเตรียมเช็คบินครับ
14 10
14-10ยังไม่เกมนะครับ แต้มอยู่ที่11-14ยังปิดไม่ได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้ทีมก้องลำประดาเปลี่ยนเอาเจ้ากล่องดำลงมาครับ โอ้โหนี่ เราต้องบอกตรงๆเลยครับถ้าเจ้ากล่องดำไม่ลงมานี่ไม่เกมนะฮะ